ใครเคยทำเงินอย่างง่ายบ้าง อาจารย์จะบอกก่อนนะว่าอาจารย์เนี่ยเคยทำล้านแรก อันนี้เป็นถ้วยรางวัลสำหรับมนุษย์ทองคำได้1ล้านแรก ทีนี้คืออาจารย์จะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น สมัยก่อนอาจารย์ต้องลงมือลงแรงเยอะมากกว่าจะขายได้แล้วก็ใช้เวลานานประมาณหนึ่งในการได้ล้านแรก แต่ว่ามันมีวิธีวิธีหนึ่งเนาะคือการปรับพลังงาน อาจารย์ใช้หัวข้อนี้ว่ามนุษย์ปาฏิหาริย์ซึ่งวิธีการเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไร มันเกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณ 100% หมายความว่าไง หมายความว่าเงินจะไหลเข้าหาคนที่มีพลังงานเดียวกันกับเงิน เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า คุณเชื่อมันเลยนะ แล้วเมื่อคุณรู้แล้วคุณกระทำอย่างที่มันควรจะเป็น เงินจะเข้าหาคุณโคตรง่าย อาจารย์บอก